คุณผู้ชมครับผ่านพ้นช่วงปีใหม่มาแล้วตอนนี้ก้าวเข้าสู่ปี 2564 แล้วนะฮะเชื่อว่าปีที่แล้วปี 63 หลายคนหันกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเองมากยิ่งขึ้นและตอนนี้กำลังหาตัวช่วยดีๆอยู่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นฟังให้ดีๆเพราะว่านี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับที่จะมาแนะนำเคล็ดลับในการดูแลตัวเองนะฮะกับคุณบีอำไพรัตน์เตชะภูวพัฒน์นะฮะสวัสดีครับคุณบีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
นี่คุณบีฮะในช่วงปีที่แล้วปี 63 เป็นยังไงบ้างการดูแลตัวเอง
ค่ะ ใช่ คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตลอดปี 63 เนี่ย คือเชื่อว่าหลายคนก็คงเป็นเหมือนบีที่ว่าทำงานหนักโหมทำงานกันอย่างเดียวเลยเพราะว่าโอ้มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นนะคะ
ใช่ ครับ
ความเครียดต่างๆเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยดูแลตัวเองน้อยลง แล้วก็โทรมลงบอกแบบนี้เลย
อืม ใช่ฮะ
ตื่นมาตอนเช้าน่าจะเป็นเหมือนบีทุกคนนะคะที่ล้างหน้าส่องกระจกมารู้สึกว่าทำไมมันไม่สดใสเลย
ครับ เป็นยังไงฮะ <laughs> เออทำไมหน้าดูเหมือนพักผ่อนไม่เพียงพอ
หรือว่า สังเกตตัวเองเรื่องของการขยับเขยื้อนร่างกาย อย่างเช่นลุกเดินแบบนี้ทำไมรู้สึกว่าเราต้องเอี้ยวตัว
อ๋อ
หรือว่าสังเกตคนในบ้านก็ได้นะคะว่าเอ๊ะทำไมแบบว่ารู้สึกว่าขยับเขยื้อนเดินเหินได้ช้าลงแบบนี้ค่ะเลยต้องใส่ใจตัวเอง
ครับ
วันนี้ก็เลยมีหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่ได้รางวัลมาหมาดๆเลยนะคะ วันนี้เป็นตัวแทนอามาโดด้วยนะคะนำเจ้าคอลลิจิคอลลาเจนตัวนี้นั่นเองนะคะเป็นคอลลาเจนค่ะบวกกับวิตามินซีนะคะเป็นไตรเปปไทด์ด้วยค่ะตัวนี้นะคะ
นี่ ครับ
ซึ่งบอกเลยว่าเป็นคอลลาเจน type 2 คอลลาเจน
อืม
type 2 นี้ไม่ได้ว่าเสริมเรื่องของผิวอย่างเดียวแต่ว่าเขาเนี่ยมาเป็นชนิดเดียวกันเลยกับคอลลาเจนที่อยู่ในข้อต่อข้อเข่าตามร่างกายของเรานั่นเอง
ครับ อ๋ออันนี้สำคัญมากอืม
ถูกต้องค่ะนี่แล้วก็ได้รางวัลมาด้วยนะคะ ล่าสุดเลยนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วค่ะ คุณเชนธนาไปรับมา Product of the Year Award
ครับ
2020 ค่ะ ซึ่งรางวัลนี้เนี่ยไม่ได้มาง่ายๆนะคะ
นี่
เพราะว่ารางวัลนี้ต้องมีการคัดสรรกันอย่างดีเลย เรื่องของผลิตภัณฑ์ต้องได้คุณภาพถูกต้องมาตรฐานด้วยนะคะ เดี๋ยววีเนี่ยชงให้ดูก่อนของเราเนี่ยก็มีมาตรฐานนะคะแล้วก็เป็นสูตรเฉพาะเลยนะคะนี่น้ำแก้วเดียวแบบนี้นะคะแล้วก็ชงไป1ช้อนนะคะ
ครับ ครับ
แบบนี้เลยนะคะ ของเราย้ำว่าใสไม่มีสีไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยเหมือนกับการทานน้ำเปล่าเลยนะคะเดี๋ยวบีตั้งไว้ตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนแก้วนะคะ
อ๋อ นี่
ตั้งไว้แบบนี้เลยนะคะ
คนแป๊บเดียวเดี๋ยวใสแน่นอน
ถูกต้องนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยที่สำคัญนะคะ จะบอกว่าคือปี 63 ที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายท่านได้ลองทานเจ้าคอลลิจิคอลลาเจนแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวกับเราให้เราฟังนะคะ
ครับ
มีหนึ่งท่านวันนี้ยกตัวอย่างมานะคะ ป้าพรค่ะ ป้าพรนี้นะคะก็เป็น ประกอบอาชีพนะคะ เรื่องของนวดแผนโบราณใครที่ประกอบอาชีพเราอยากจะรู้เลยนะคะ
ครับ
ว่าเราไปนวดเนี่ยเขาก็จะใช้แรง
ใช่
ทั้งนิ้วทั้งข้อนิ้วต่างๆ ลงแรงมาแล้วก็นวดให้เราสบายนี่แหละค่ะป้าพรบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือนวดให้ตายจริง
ครับ
ๆ เลยนะ 4-6 ชั่วโมงเนี่ยป้าพรไม่ไหวแล้วคือเต็มที่แต่ว่าเนี่ยอยากจะใส่ใจตัวเองนะคะ
โอ้โฮ อา
ได้ทานคอลลิจิคอลลาเจนเสริมเข้าไปป้าพรบอกว่าเนี่ยดัดยากๆใครตึง่แค่ไหนป้าพรสู้หมดเลยนะคะ
ครับ นี
เพราะว่ารู้สึกว่าสดใสขึ้นดูแลตัวเองได้ดีขึ้นด้วยแบบนี้ยังมีอีกหนึ่งท่านนะคะที่ส่งคลิปมาให้เราดูนะคะ
ครับ
ก็คือคุณบิวนะคะเป็นพนักงานไอทีใครที่ทำงานอยู่ด้านไอทีหรือว่าทำงานออฟฟิศเนี่ยก็คือนั่ง
อืม
อยู่นานๆแบบนี้แน่นอนนะคะ
โอ้ใช่ ปวดเอวปวดไหล่นะ
ถูกต้องออฟฟิศซินโดรมมาค่ะซึ่งคุณบิวเนี่ยก็เป็นชายที่น้ำหนักเยอะด้วยนะคะตัวใหญ่นิดนึงนะคะก็บอกว่าก่อนหน้านี้อยากจะออกกำลังกายแต่ว่าก็เดินเหินก็ลำบากและขึ้นบันไดก็เหนื่อยเนื่องจากน้ำหนักตัวเองด้วยนะคะก็เลยอยากจะใส่ใจตัวเองแบบนี้นะคะทุกวันนี้เนี่ยค่ะขึ้นลู่วิ่งได้นานถึงครึ่งชั่วโมงต่อวันสามารถที่จะใส่ใจตัวเองดื่มคอลลาเจนด้วยนะคะแล้วก็ทานอาหารให้ครบ5หมู่ด้วยและที่สำคัญเนี่ยออกกำลังกายได้จนกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยออฟฟิศซินโดรมอาการต่างๆเนี่ยคือเขาบอกว่าคือเขาหันมามีความสุขมากขึ้นนะคะในการใช้ชีวิตวันนี้ค่ะบอกเลยนะคะว่าไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการขยับเขยื้อนร่างกายแต่ว่าคอลลาเจนไม่ว่า
ครับ ครับ โอ้โฮ ครับ อืม อืม
type ไหนนะคะก็ช่วยเรื่องของผิวด้วยเช่นเดียวกันนะคะอย่างน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นเองค่ะพรีเซนเตอร์ของเรานะคะการันตีได้เลยนะคะว่าเรื่องผิวพรรณน้องเนี่ยคือดีมาก
ครับ โอ้โฮ คือออรากระจ่างมากอะ
นะคะ ถูกต้องคือบอกเลยนะคะว่าน้องทำงานหนักถ่ายละครดึกแค่ไหนเนี่ยแต่ว่าก็แลดูไม่โทรมเลยจริงๆนะคะวันนี้เราอยากจะให้ทุกคนนะคะได้หันกลับมาใส่ใจตัวเองด้วยการเติมคอลลาเจนแบบนี้ทุกๆเช้าเลยนะคะซึ่งบีเองก็ทานเหมือนกันนะคะจนเพื่อนทักเลยบอกว่าอุ้ยไปทำอะไรมาแล้วเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้
ครับ อืม ครับ นี
เราหน้าสดถ่ายรูปก็ได้แบบนี้มีความมั่นใจกลับขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินเหินใส่ส้นสูงก็สบายนะคะรวมไปถึงเรื่องของผิวพรรณก็ได้ตามมาอีกด้วยนะคะทานได้ทั้งครอบครัวเลยก็ว่าได้นะคะวันนี้จัดโปรโมชั่นที่บอกเลยนะคะคุณณภัทรคะว่าวันนี้เนี่ยคือดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาเพราะว่าไซส์นี้คือไซส์ใหญ่ที่
่ ครับ ครับ
Amado มีนะคะไซส์ใหญ่ 200,000 มิลลิกรัมนี้ถ้าหากว่าไปซื้อข้างนอกเนี่ยจะอยู่ที่
ครับ
1,990 บาทเนี่ยคือเกือบๆ 2,000 เลยนะแต่วันนี้ค่ะซื้อ
อืม
2 กระป๋อง 3,980 แต่ลดเลยนะคะไม่ต้องไปซื้อ 3,000 นะจ่ายเพียงแค่
ครับ
2,990 บาทเท่านั้นและยังไม่พอค่ะวันนี้แถมเยอะกว่าซื้อนะคะซื้อ
อา
2 แถม 3 ไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ไปทั้งหมดเนี่ย5กระป๋องใหญ่นี้เลยทานกันได้ยาวๆประมาณ10
ครับโอ้โฮ ครับ
เดือนเลยเกือบๆ10 เดือนเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้า
คุณบีครับโปรดีๆแบบนี้จำกัดสายหรือเปล่า
ต้องจำกัดเลยนะคะเพราะว่าไม่เคยแถมมากกว่าซื้อขนาดนี้นะคะซื้อ 2 แถม 3 นะให้ทันวันนี้ขอ 500 สิทธิ์ละกันที่โทรเข้ามานะคะย้ำเลยนะคะคุณผู้ชม 2,990 บาทเท่านั้นนะคะซื้อ 2 แถม 3 ในราคานี้จัดส่งฟรีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นรีบโทรได้เลย 02-766-8899 หรือว่า Line @amado99 ก็ได้นะคะ
ครับ
โทรสั่งซื้อกับเราเนี่ยง่ายมากๆเลยขอแค่ 3 อย่างเท่านั้นนะคะชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ค่ะขอแค่ 3 อย่างแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวจะคีย์เข้าระบบแล้วจัดส่งให้เลยทันทีนะคะเพราะออฟฟิศเราเปิดแล้วนะคะ
นี่ อา
บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยย้ำเลยใครอยากได้ความคุ้มค่านี้ไป 2,990 บาทเท่านั้นได้ไปถึง 5 กระป๋องนี้นะคะ
ครับ อืม
027668899 หรือว่า Line @amado99 ก็ได้นะคะใครบอกว่ายังไม่แน่ใจให้ดูแก้วก่อน
นี่ใส่ปิ๊งเลยอะ
แป๊บเดียวเท่านั้นใสๆแบบนี้หลายคนบอกนี่น้ำเปล่าหรือเปล่านะคะแต่จริงๆแล้วเราเข้า
ครับ นี่
lab test มาแล้วนะคะว่ามีโปรตีนสูงถึง
โอ้โฮ
98.4% มีเอกสารรองรับอย่างถูกต้องเลยนะคะตามกฎหมายนะคะเนี่ยใส่ใจตัวเองแบบนี้ซึ่งเราเองก็เรียนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะว่าการทานโปรตีนเสริมโปรตีนเนี่ยก็คือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ทุกคนนะคะได้ใส่ใจตัวเองนะคะเรื่องของคอลลิจิคอลลาเจนนะคะย้ำนะคะว่า
ครับ อืม ใช่ครับ
2,990 บาทที่จะได้ไป 2 แถม 3 นี้จัดส่งฟรีด้วยนะคะ โปรโมชั่นดีขนาดนี้แล้วปกติแล้วบางคนบอกว่าไปซื้อข้างนอกเนี่ยโปรที่อื่นเนี่ยเขาก็จะแบบมีค่าจัดส่งเพิ่มเติมแต่เราบอกเลยนะคะว่าจัดส่งฟรีและมีข่าวดีด้วยนะคะว่าสามารถที่จะผ่อนชำระได้ด้วย
ใช่ ผ่อนได้ด้วย
ถ้าหากว่าใครนะคะซื้อถึง 3,000 บาทต่อ 1 บิลนะคะผ่อนได้
ครับ
0% นานถึง 4 เดือนไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆรีบโทรเลยนะคะ 02 766 8899 หรือว่า Line @amado99 ก็ได้นะคะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยคุ้มค่าที่สุดเท่าที่เคยมีมา ซื้อ 2 แถม 3 นะคะเอาไปดูแลตัวเองนะคะเรื่องของผิวพรรณหรือว่าเรื่องของข้อต่อข้อเข่านะคะให้ผู้สูงอายุที่บ้านทานก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะบอกเบอร์เป็นครั้งสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมจดให้ทันนะคะ
ครับ
02 766 8899 หรือว่า Line @amado99 ค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านนะคะให้โทรทันด้วยนะคะแล้วก็ได้โปรโมชั่นนี้ไปค่ะ
ครับ นี่นะฮะวันนี้คุณผู้ชมอย่ารอช้านะฮะอย่างที่คุณบีบอกไปคือแถมมากกว่าซื้อเพราะฉะนั้นโปรดีๆแบบนี้ต้องรีบโทรมาวันนี้ขอบคุณคุณบีมากนะครับขอบคุณครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะ